พระเก่าจริงแต่ว่าถ้าเป็นพวกเหรียญนะเหรียญจะมีราคากว่า นี่ก็แท้ไม่รู้ที่ไหน คือไม่รู้ที่ไหนนั่นหมายความว่ามันเป็นแบบเกจิแบบ
ดัง
ไม่ดังอยู่แบบตามพื้นที่ตาม ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ นี่มองไม่เห็นเลย
ต้องแกะ
มองไม่เห็น มันเป็นคราบพอดี
ต้องแกะได้ แกะได้แล้วค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวลองดูก่อน
เยอะอยู่อันนี้อันที่มาจากสระบุรี
หมดหรือยัง
ที่เอามาหมดแล้วค่ะอ๋อหมายความว่า แค่เป็นเหรียญหมดแล้วค่ะมีในนี้
ได้ครับ เนี่ยพวกนี้แท้นะแต่ว่ายังไม่เล่นเลย เป็นแบบยุคหลังๆยังไม่นิยม พวกนี้ยังไม่ได้ ก็ยังไม่เจอพระปลอมนะ แต่แค่นิยมกับไม่นิยม เป็นแท้ๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย
บ้านมันมีเยอะแยะเลยว่าลูกน้องก็ให้มาพอ เขียนที่บ้านมันโอ้มี
แล้วยังมีอีกไหมอ่ะ
หลายถาด
เหรอ
ไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยได้นั่น
เหรอ
มาให้กันผม
เผื่
มันเป็นพระแจกของกล่อง
อจะไปเจอที่เล่นๆบ้างอะครับ ขอบคุณครับ
มีแต่พระพุทธรูปนะได้เขาก็เก็บไว้อย่าง
อันนั้นก็เก่านะแต่ว่ามันเสียดายศิลปะเขายังไม่ได้เก่าเท่าไหร่